มีที่หนึ่งในสมุทรสาครที่ขึ้นชื่อเรื่องมะพร้าวน้ำหอมมาก และเราจะพาทุกคนไปกันที่บ้านแพ้ว เพราะที่บ้านแพ้วเนี่ยนะมีสวนมะพร้าวมากกว่าหมื่นๆไร่ สืบต่อรุ่นสู่รุ่นจนมาถึงปัจจุบัน เที่ยวเพลินมหาชัยจะพาคุณมาเที่ยวเพลินกันที่บ้านสวนแช่มชื่นชวนชม แล้วรู้จักกับพี่ฝน
คือพี่ฝนนะคะ คือคนที่เป็น
เป็นมัคคุเทศก์ท้องถิ่นของบ้านสวนแช่มชื่น
วันนี้แล้วพี่ฝนจะพาเรามาทำอะไรคะตอนนี้
วันนี้เรามาพามาทานมะพร้าวสดๆจากต้น
ถ้าใครได้มาที่เนี่ยก็คือมาเก็บมะพร้าวมากินมะพร้าวแล้วก็เอามะพร้าวไปประกอบอาหาร ก็คือจะไปทำขนมแล้วก็มะพร้าวที่เนี่ยมีการส่งออกด้วยใช่ไหมคะพี่หมายถึงว่าแบบออกไปขาย
ใช่ ดัดแปลงขนม ค่ะ มีคนมาซื้อ
อ๋อมีคนมาซื้อ
หน้าสวนก็มีหรือว่าซื้อแบบเหมาสวนเพื่อไปจำหน่ายแล้วก็ส่งไปเชียงใหม่ส่งไปใต้มี
อื ม
แล้วส่งไปอีสานก็มี
ความพิเศษของมะพร้าวที่นี่นะ มีความหวานธรรมชาติ กลิ่นนี่หอมชื่นใจเป็นเอกลักษณ์มาก คลายร้อนเป็นอย่างดีเลย และในมะพร้าวหนึ่งลูกเนี่ยนะ สารพัดประโยชน์เลยนะเธอ เอาสิ
ก็เดี๋ยวมะพร้าวเนี่ยเนื้อทานสดทำขนม
อ่า
ทั้งคาวและหวาน
ทั้งคาวและหวาน ส่วนใหญ่ก็กะทิ
กะทิ
มีกะทิแล้วก็แบบเคยเห็นเค้กมะพร้าวอ่อนก็
ก็ใช้เนื้อแต่วันนี้เรา DIY ค่ะ
DIY ไปอีก
เอาเปลือกไปต้ม
ไปต้ม
แล้วก็ไปทำมัดย้อม
เปลือกมะพร้าว
ใช่
จริงเหรอคะวันนี้จะได้ทำด้วยไหมคะ
ใช่ ได้
อ๋อมาที่เดียวคือครบจบอิ่มคุ้มทำขนม
มัดย้อมก็คือเป็นของใช้ของฝาก
ผ้ามัดย้อมนี่ก็เป็นเสื้อ
ใช้เสื้อผ้าเช็ดหน้าผ้าห่มไหล่ก็คือใช้ผ้าฝ้าย
แล้วสีที่ได้จะออกมาเป็นสีอะไรอะ
เดี๋ยวเราต้องไปลุ้นกัน
โอเค
ใช่ไหม
ได้
ว่าเปลือกมะพร้าวถ้าเอามาทำมัดย้อมแล้วจะได้สีอะไร
อืมเปลือกมะพร้าววันนี้เพิ่งรู้ว่าใช้ได้
ส่วนของน้ำและเนื้อมะพร้าวเนี่ย ส่วนใหญ่เขามักจะเอาไปประกอบอาหารกัน แต่วันนี้เราจะมาทำขนมเหนียวหรือชื่อเรียกที่เขาว่าขั้นเหลาหูช้าง และนี่พี่ส้ม คนที่จะสอนเราทำขนมเหนียว เป็นขนมมงคลโบราณ ส่วนประกอบก็จะมีแป้ง น้ำมะพร้าว สีจากธรรมชาติที่ได้จากดอกไม้ มะพร้าวขูด แล้วก็เกลือเพิ่มรสชาตินิดหน่อย
ขนมที่เราทำกันเมื่อกี้ขนมเหนียว ซึ่งก็ไม่เคยกินมาก่อนและนี่ครั้งแรกทำเองกินเอง สัมผัสแรกที่ได้ตอนนี้คือ หอมมากหอมมะพร้าวด้วยความที่มะพร้าวมันสดด้วยแหละ กินนะ อืม อืม หวาน เมื่อกี้เรามีการโรยเกลือนิดนึงมันเลยแบบไม่เลี่ยน มันหวานหวาน นวลนวลเค็มๆหน่อยๆ อร่อยอร่อย
ส่วนของกากมะพร้าวแห้งที่เป็นสีน้ำตาลนี่แหละ เราจะนำมาทำผ้ามัดย้อมกัน โดยนำกากมะพร้าวเนี่ยมาตั้งกับไฟอ่อนเป็นเวลา 7 วัน 7 วันเลยนะเธอ เพื่อให้ได้สีน้ำตาลที่ได้จากกากมะพร้าวแห้ง และเราจะนำน้ำนั้นมาต้มกับผ้าสีขาว โดยที่ผ้าเนี่ยจะมัดเป็นลวดลายต่างๆ และต้มทิ้งไว้เป็นเวลา 30 นาที
เฮ้
อุ๊ยไม่น่าเชื่อ
ย
<chuckles>
เฮ้ย เครื่องนี้สวยมาก
นี่แหละค่ะคือความที่แบบว่าเราจินตนาการเอาเองแต่เราได้ลุ้นเอง
เฮ้ยแล้ว
แกะออกมามันอาจจะไม่เหมือนที่เราคิดไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ แล้วคือแบบว่าเป็นวงกลมแบบ9วงเรียงกันแบบ เฮ้ย
และนี่จ้าฝีมือนางช้อยเองเป็นแม่บ้านแม่เรือนได้อยู่เด้อได้อยู่นะสวยอยู่นะ ที่บ้านสวนแช่มชื่นเนี่ยนะเปิดร้านอาหารเล็กๆเป็นธุรกิจครอบครัวบรรยากาศดีมากทุกคน ทีเด็ดเลยก๋วยเตี๋ยวต้มยำจากฟืนไฟกลิ่นรสชาติของเขานี่นะคือเฟรชมากทุกคนไม่มีกลิ่นของแก๊สเลยและนี่เมนูที่แนะนำส้มตำทอดบอกได้คำเดียวว่ามันนัวละมุนลิ้นคือดีมาก ที่บ้านสวนแช่มชื่นเนี่ยทั้งพี่ฝนพี่ส้มและครอบครัวขนาดเจอครั้งแรกก็รู้สึกอบอุ่นมากทุกคนน่ารักมาก อยากให้คุณเนี่ยได้ลองมาสัมผัสบรรยากาศบ้านสวนสักครั้งความเงียบสงบเต็มไปด้วยประสบการณ์ดีๆถ้ายิ่งสถานการณ์โควิดดีขึ้นนะจะเปิดให้บริการทั้งสวนฝรั่งสวนมัลเบอรี่แก้วมังกรลำไยคุ้มมากๆในราคา150 บาท แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าพวกเราจะพาคุณไปไหนกับเที่ยวเพลินมหาชัย